กราบสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RmonS จ้ะ อ่ะตามมาต่อกันใน YouTube นะฮะวันนี้ก็มาชิลๆเนาะก็อย่างที่ได้ดู Reaction ในแฟนเพจไปเรียบร้อยแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนางโจร EP ที่ 18 นะฮะทุกคนปรบมือก่อน ปรบมือให้กับ EP ที่ 18 นะฮะอ่ะเราก็ขอพูดเลยละกันนะฮะข้างใน EP ที่ 18 เนี่ยมันก็จะเป็น mood และโทนที่มีความต่อเนื่องมากับ EP ที่ 17 ก็คือเหมือนว่าใน EP ที่ 17 กับ EP ที่ 18 จะเป็นโมเมนต์ของพระเอกแล้วก็นางเอกที่เขาทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยความรู้สึกของตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยเขามีความรู้สึกดีต่อกันแบบชัดเจนแล้วแต่เพียงแค่ว่าสถานะเขาแบบไม่ได้ชัดเจนกับปากอะว่าแบบข้าชอบเจ้าเจ้า ข้ารักเจ้าอะไรเงี้ยคือจะไม่เป็นแนวนั้นแต่คือทางซีรีส์เขาก็สื่อสารออกมาว่าเฮ้ยคนทั้งสองคนเนี้ยเขาแบบเขามีความรู้สึกดีๆต่อกันเธอ get ไหมเขาแบบเอ้ยโอเคนะเขาแบบชอบพอกันอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยก็โอเคสำหรับเราซึ่ง2 EP 17 กับ 18อะมันจะเป็นแบบ mood เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆนะฮะทุกคนยังไม่มีอะไรที่แบบเอ้ยจะต้องแบบหวือหวาแล้วต้องแบบคอยลุ้นอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูข้างใน EP ที่ถึง 48 ค่ายเราว่ายังไงแล้วพอถึง 48 ค่ายปุ๊บอะจะต้องมีต่อสู้จะต้องมีอะไรที่มันม่วนมากๆเพราะว่าตัวละครตอนเนี้ยมันมีหลายตัวละครมากที่แบบว่าเฮ้ยคนนี้ก็จะดูเหมือนว่าเป็นคนร้ายเข้าใจปะคนที่อยู่ใน 48 ค่ายเงี้ยแล้วคนนี้ก็ยังไงยังไงนู่นนี่นั่นแล้วพอเรื่องราวที่มันมาต่อกันแล้วมันจะเป็นยังไงต่อพอแม่มาเจอเซิ่งเอ๋อเซิ่งเอ๋อพาฉูฉูไปแล้วพอผลสุดท้ายฉูฉูเซิ่งเอ๋อมาเจอกับนางเอกพระเอกแล้วจะยังไงต่อนู่นนี่นั่นโอ้เรามองว่าเส้นเรื่องมันค่อนข้างที่จะบอกว่าพลุงพลังอยู่นะตอนนี้ก็ต้องรอให้แบบตัวละครทั้งหมดอะไปรวมตัวกันที่ 48 ค่ายหรือว่าที่ใดที่หนึ่งคือทุกคนจะต้องเจอกันก่อนอะไรเงี้ยมันน่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ข้างใน EP นี้ก็จะเป็นนั่นแหละโมเมนต์ของพระเอกแล้วก็นางเอกนั่นเองขอพูดต่อเลยละกันนะฮะว่าระหว่างโมเมนต์พระเอกแล้วก็นางเอกอ่ะเราชอบนะส่วนตัวแล้วเราชอบ เรามองว่าเขาหยอดโมเมนต์ที่มันแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบจับมายัดเยียดจับมาขายเรามากจนเกินไปอ่ะมันคือสิ่งที่แบบว่าเขาค่อยๆแยบมาเธอเขาจะแบบค่อยๆหยอดโมเมนต์แบบคนนั้นพูดแล้วก็คนนึงยิ้มอะไรเงี้ยนะฮะตรงเนี้ยคือดีมันทำให้คนดูอย่างเรารู้สึกจั๊กจี้อะไรเงี้ยแล้วก็บาง dialogue ก็รู้สึกแบบ อย่างเงี้ยเหมือนกับตอนที่พระเอกมัดผมให้นางเอกแล้วว่าพระเอกนางก็พูดแบบพร่ำของนางนะว่าแบบ ก็แบบไม่ได้อยากเป็นวรยุทธ์อะไรก็อยากจะเป็นคนแบบนี้แล้วก็อยู่เคียงข้างแล้วก็คอยมัดผมให้กับภรรยาในอนาคต เธอ get feel ปะด้วยประโยคเนี้ยแล้วก็คือกำลังมัดผมให้กับอาเฟยอะ ยังไง ยังไงก็คือตัวละครก็คือหยอดแล้วคือหยอดชัดเจน ตัวละครก็คือหยอดชัดเจนแล้วก็ทางด้านอาเฟยเองวันนี้ก็รู้สึกชัดเจนมากยิ่งขึ้นกับความรู้สึกของตัวเองที่แบบมีรอยยิ้มขึ้นมาตอนที่เขามัดผมให้อะไรเงี้ยเราว่าดีนะก็แสดงออกมาได้แบบชัดเจนดีว่ารู้สึกอะไรโดยที่เขาทั้งสองคนไม่จำเป็นจะต้องบอกกันว่าแบบเฮ้ยฉันรู้สึกดีกับเธอแล้วนะอะไรเงี้ยก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามความรู้สึกแล้วก็ตาม feeling แล้วก็ท้ายที่สุดเราก็ยังคงมองว่าคู่นี้อาจจะแบบไม่ได้บอกแบบรักเอยอะไรกันขนาดนั้นแต่คือความรู้สึกแล้วก็สถานการณ์อ่ะมันจะพาไปในที่สุดเธอเชื่อฉันเถอะมันอาจจะไม่มี moment ที่บอกว่า อาเฟย ข้ารักเจ้าหรือเปล่าอันนี้คือเดาไว้เฉยๆนะมันอาจจะไม่มี moment ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือด้วยความที่ว่าความรู้สึกและสถานการณ์ที่เขาต่อสู้กันมาแล้วเดินทางกันมาอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบรู้สึกไปเลยพอถึงจุดจุดหนึ่งก็ขอแต่งงานกันเลยโดยที่ไม่ต้องมาบอกแล้วว่า คุณรู้สึกกับฉันยังไงฉันรู้สึกกับเธอยังไงอะไรเงี้ยเข้าใจไหมจะเป็นอารมณ์นั้นนะคะทุกคนอันนี้คือดีวันนี้เราได้เห็นมุมมองของพระเอกที่เราชอบตรงไหนรู้ไหมเราชอบตัวละครพระเอกตรงที่เขาแบบเป็นคนที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติดีเลยถ้าพูดกันตามตรงคือก็คือสามี ในฝัน อารมณ์นั้นเป็นสามีในฝันอะแบบ ตั้งแต่ใน EP ที่ 17 ละนางเอกไม่สบายพระเอกก็ต้องหา ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้นางเอกได้รักษาให้ได้ต้องแบบยอมแลกอะไรฉันก็ยอมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเธอลองคิดภาพตามว่าเขาคือสามีเราอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งแบบเราป่วยแล้วสามีอุ้มเราไปหาหมอไปหาคนที่จะรักษาเรา feel นั้นเลยเธอเขายอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักกับประโยคเมื่อ EP ที่ 17 ไงโศกาพันปีผู้รักมั่น โอ้ตรงนี้คือดีนะแล้วพอมาวันนี้อีกก็แบบ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรามองว่าตัวละครของพระเอกอะค่อนข้างที่จะ feel ดีแล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกแล้วเป็นคนที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องมีวรยุทธ์ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาปกป้องแต่คุณแค่ดูแลแค่เนี้ยก็คือแบบแม่ง perfect แล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาเสื้อผ้ามาให้นู่นนี่นั่นแล้วพอนางเอกตื่นขึ้นมาพาไปกินข้าวตามใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีการแบบ นี่เนี่ยมีต้องให้ทิปคนที่เล่นดนตรีหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเงินให้เป็นอารมณ์แบบเฮ้ยสายเปย์อะไรเงี้ยอารมณ์นั้นอะไรเงี้ยแล้วคือปฏิบัติดีทุกอย่างกับข้าวอาหารทำให้หมดนะฮะซึ่งเรามองว่าตรงเนี้ยดีบางคนเวลาดูปุ๊บก็อาจจะมองผ่านไปเลยก็ได้นะว่าเฮ้ย มันก็ปกติบ้าวะอะไรเงี้ยที่เขาจะหาข้าวให้กินอะแต่คือสำหรับเราอะเรามองว่าตัวละครพระเอกอะค่อนข้างที่จะมีความ balance ได้ดีมาก ตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยวันหนึ่งแล้วพระเอกจะมีแบบวรยุทธ์บ้างหรือเปล่า เพื่อที่จะปกป้องนางเอก เพราะว่าภาพลักษณ์ข้างในหัวเราอะพระเอกจะต้องเป็นคนปกป้องนางเอกถูกปะแต่พอมาในเรื่องเนี้ยตั้งแต่เริ่มเลยนะ ตั้งแต่เริ่มเรื่องมานะ เราก็สังเกตมาอยู่หลาย EP ว่าเฮ้ยในช่วงที่นางเอกต่อสู้ แน่นอนว่าพระเอกไม่มีวรยุทธ์พระเอกไม่สามารถที่จะบอกว่าช่วยสู้หรือช่วยอะไรได้แต่ตัวละครนี้ถูกเขียนมาให้เป็นตัว support นางเอก ทุกสิ่งทุกอย่างในการต่อสู้ของนางเอก พระเอกจะคอย support ไม่ว่าจะเป็นแบบ ดึงจุดสนใจช่วยส่งดาบหรือช่วยอะไรต่างๆนานา ซึ่งเรามองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะ balance ตัวละครได้ดี เขาไม่ได้ทำให้เรามาตั้งคำถามกับตัวพระเอกว่าเฮ้ยทำไมอะ ทำไมคุณถึงไม่เป็นวรยุทธ์อะมันควรต้องเป็นคุณหรือเปล่าที่ต้องปกป้องอาเฟย get ปะเราไม่จำเป็นต้องตั้งคำถาม เพราะว่าตัวละครเขา สมมาตรอะคือนางเอกเป็นวรยุทธ์ นางเอกคือเป็นคนที่แบบโอ้ฉัน ต้องแบบเป็นอย่างเงี้ยจอมยุทธนู่นนี่นั่นฉันต้องฝึกวิชานู่นนี่นั่นแต่คือสำหรับพระเอกคือฉันไม่ต้องการอะไรฉันมีวิชาตัวเบาแล้วฉันพร้อมที่จะไปกับใครคนใดคนหนึ่งแล้วพร้อมที่จะดูแลเขาเคียงข้างเขาเพียงแค่นั้นก็โอเคแล้วอันเนี้ยคือเราชอบมากๆปรบมือให้ค่ะ ไม่รู้นะสำหรับใครบางคนเวลาดูแล้วอาจจะแบบเลยผ่านณจุดๆนี้ไปก็ได้แต่คือสำหรับเราอะเราสังเกตมาหลายๆ EP แล้วว่าเอ้ยตัวละครของพระเอกอะค่อนข้างที่จะดีดีเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้าง เป็นตัวละครที่แบบนั่นแหละอย่างที่เราบอกว่าเป็นแบบตัวเสริมแต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวเสริมที่แบบจมหายอะเป็นตัวหลักที่เสริมกันระหว่างพระเอกกับนางเอกเขาค่อนข้างที่จะ balance แล้วก็ match ตัวละครได้ดีนี้ชื่นชมคนเขียนบทเขียนมาได้ดีมากๆค่ะเยี่ยม อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราได้รับจาก EP นี้นะฮะทุกคนแล้วก็นอกเหนือจากพระเอกและนางเอกแล้วเนี่ยก็ยังมีฉูฉูกับเซิ่งเอ๋อที่รู้สึกว่าอ่ะเขาก็ชัดเจนแหละทั้งสองคนก็รู้สึกสายตาก็ชอบพอกันนะฮะทุกคนก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะและส่วนน้องสาวคนเล็กนะฮะที่เมื่อกี้นี้มีการแบบต่อสู้กัน <laughs> ระหว่างใครนะฉันจำชื่อไม่ได้ผู้ชายคนใหม่ไม่แน่ใจว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนร้ายแต่ตอนแรกคิดว่าเป็นคนร้ายแน่เลยเพราะหน้าเขาร้ายแต่พอมาดูการพูดแล้ว dialogue แล้วเรามองเออไม่น่าร้ายน่าจะเป็นคนที่แบบโกโก้แล้วน่าจะเป็นคนที่คอยช่วยฝั่งพระเอกนางเอกนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนั่นเองจ้ะปรบมือ คนเอาเป็นว่าวันนี้พูดคุยไว้เท่านี้ละกันนะฮะก็ สำหรับใครที่อยากจะดู Reaction นะสามารถเข้าไปตามได้ที่แฟนเพจ RmonS ใครที่อยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆเนี่ยสามารถเข้าไปตามได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV นะฮะโหลดฟรีดูฟรีใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่า Reaction ไม่ถูกใจเด็กใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย